ฟังเพลงร้องเพลงเพื่อยาย ก้มลงกราบตักคุณยาย ที่เลี้ยงผมจนใหญ่ เป็นพ่อแม่ของหลาน ต้องจำห่างตา มาทิ้งบ้าน ด้วยเส้นทางของศิลปิน มีพ่อก็จากไป แม่ก็ทิ้งผมไปไกลตา ทิ้งแดงแต่เยาว์ ยายเล่าว่า ก่อนกราบลาท่านมาร้องเพลง ผมแดงจิตรกร จากเมืองขอนไม้แก่น วอนแฟนๆ เมตตา ให้โอกาสผม ที่เป็นกำพร้า พอได้เยียวยาแทนพระคุณยาย ร้องเพลงเพื่อยาย ขอให้มีความสุขครับ